สวัสดีทุกคน
เจ้าย้อนย้อน
อ่า วันนี้เราอยู่กับ FNFWhittyZa เนาะ อยู่กับ Sonic สอง เกม Sonic สองกลัวเบื่อแล้วก็เลยมา เปิดอันนี้เป็น Sonic สอง ซึ่งเครื่องเราอาจจะเต็มก่อนแล้วเราอาจจะขึ้น เออ อารหัสเราไม่มีอะไร มาให้ดูก่อนแล้วกัน เกมก็จะมีโฆษณานะ ซึ่งมันก็จะมีโฆษณาบางช่วงเราจะเล่น safe mode no save mode นี่เราทำ challenge กับตัวเองไว้อยู่ไง เล่นเป็นโซนิกอย่างเดียวหรือเทลด้วยดิ เป็นโซนิกอย่างเดียวดีกว่า เดี๋ยว ถ้าจะมี part สอง เราก็จะเป็นคนที่เล่น จาก เริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่แรกมันก็จะอาจจะไม่เหมือนกันนะ
ไปปัดที่นอนเร็ว
แบบหนึ่งนะ ซึ่งถ้าคุณปลด เอ๊ะอันนี้เราทดลอง ลงขึ้น ลงซ้ายลงขวา โดด ลง ลงสปินโอเค อืม perfect ได้ไงเนี่ย มีมาลงมาข้างบนปุ๊บ ปั๊บอ้าเสียเลย ขอสักทีเลยเฮ้ยเกือบโดน มันไม่ถึงอ่ะ เออเสียเวลากับเราพวกนี้ทำไม
ๆโทรศัพท์ใครเอาไปแอบไว้จะปัดที่นอน
ฉลาม
มึงก็แค่เอาที่นอนหลบ ไม่เอา
ฮะ
หลบ โทรศัพท์หลบแล้วจะตักข้าวได้ยังเดี๋ยวมึงก็ลืมตนทำเดี๋ยวนี้เลย
น้องอืมเดี๋ยว
เพราะมึงชอบลืม ไม่ต้องมาอื้อมาอ้าย
แป๊บนึงเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวเรากลับมา
ใครเก็บเสียงอ่ะ
กลับมาแล้วทุกคนเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จมา ก็แค่เปิดตอนเข้าเกมเอง แล้วทีมหนูออกจากเกมด้วยนะนั่นคือประเด็น แต่เรา speed อีกรอบกัน เท่าที่ได้ ซึมฝรั่งตรงนี้เกมเอาแอปเปิลพี่มาสิ พี่จะกินแอปเปิล ถึงเดี๋ยวพี่จะเจ็บแต่พี่ก็จะกินมีปัญหา อะไร แค่เช็ดชู่มีปัญหาอะไร speedrun time เออไม่ใช่ นี่เปิดดูรอบเปิดตัวอีกรอบ เบื่อ Sonic แอมไอเทลโอ อิน Sonic สอง ไปทางนี้บ้างวู้ฮู้
คืนนั้นคือดึกสงัด
What the
ท่ามกลางป่าเปลี่ยวร้างแห่งหนึ่ง
อย่านะไม่เอานะ
ขณะที่เขาเดินไป ผมก็ได้ยินเสียง
หืม
อะไรบางอย่าง ย่ำพื้นมา
เดี๋ยวแป๊บ
หน้าตาของมันน่าเกลียดน่ากลัวมาก มีปากที่เหยิน หูที่ตั้ง แล้วมันก็ยืนสองขา
กำลังอัด
แล้วมันก็มองเห็นผม
กำลังอัดคลิปอยู่เลย
มันก็ร้องย่อย่อย่อวิ่งมา
หยุด
ถูกแล้วครับมันคือดองกี้
โอ้โห
มันน่ากลัวมากครับ
เอ้ยลงลง หยุด
ย่อย่อ
ไม่เอากำลังอัดคลิปอยู่
ย่อ
เดี๋ยวจะอ่านหนังสือ อืม เดี๋ยวอาหารก็พูดอยู่
ไม่นะ ฉันไม่มีแครอทให้นายหรอก
อันนี้ก็จะเป็นด่านพิเศษเนาะ special stage
นี่เหรอ
ให้เราควบคุมโซนิกซ้ายขวา
มี อี เก้านี่แหละสะใจที่สุดแล้วเทพ
กระโดด ลงไม่ได้
แล้วจะมีคาถาไว้ทำไมคาถามันมี
ได้แค่ซ้ายขวาเอง
damage แล้วคาถาหวดแม่มรออะไร
ให้แหวน ระวังโดนระเบิดด้วยเดี๋ยวแหวนจะหายหมด ทำไมมันเหมือนเราเคยพูดคำนี้ไปแล้วนะเอ๊ะ อ๋อคลิปพังจำได้แล้ว
วัน
ใช่ ด่านคนละด่านกับที่เราอัดไปคลิปแรกแล้วมันเสียเลย
ไม่แน่ใจว่า
อืม
อยู่ในบ้านนี่แหละ เอ พี เอ็ก เอ็ก
สติ๊กมิน เออ ไม่ใช่
เจมส์ไอหมูปิ้งเก่ามึงไปไหนอะ
ก็แค่นั้น
อยู่ไหนล่ะ
กินแล้วหนึ่ง
ไม่ เนี่ยเอามาใส่รวมกันดิว่าจะได้ไปกินที่ทำงานหมูกับข้าวเหนียวมึงอะ
เราก็จะได้เคออสเอเบอร์นะทุกคน
แล้วไอ้วิญญาณร้ายดันมาทำให้เรื่องยุ่งเข้าไปอีก
อ้าวนึกว่าพ่อนึกว่า หนูคิดว่ามันคืออะไรของพ่ออ่ะ
อะไรอะ
อืม
เออแผลไปแล้ว
โอ้ What the วู้ฮู้
ไม่แดง เจ็บสิเพราะไม่มีหัวไง
ต้องเก็บให้ครบทุกเหรียญรู้ว่ามันเสียเวลา เออไม่ได้ไปแอคครูเลยใช่ไหม งั้นไปกันเถอะ
หลวงซี่โครง
อืมเฮ้ยกลับมาอีกแล้ว เรือแหวนทั้งหมดที่เก็บมา ไม่ โซนิกมูนวอล์กด้วย
เฮ็ดบัตร และแค่เลือดหยดเดียวก็ทำให้ป่วนได้
ความไวเนาะ What the
มีดกระดูกสวยดีนะ
อือหือ What the เฮ้ยเกมครับ มีทางลับด้วยตรงนี้ แล้วก็เพิ่งเห็นนะว่ามี มันไปไหนอะ มาแค่นี้เหรอ โอ้
เก้าแล้ว
เก็บแหวนฟรี มาแล้วก็ลงมาทางนี้ต่อ มันต้องผิดทาง เก็บแล้วสักพักก็จะโดน damage ที่เราคิดนะ
ยิ่งกินยิ่งสวยขึ้นอ่ะ
อ่ะ ไม่ได้ส่งเลยไม่ได้เดี๋ยว
เอามาวาง
มันดังด้วยอ่ะ
มองไม่เห็นแล้วพ่อไม่ได้เปิด pop-up ไว้ แม่งกระจกทำมาจากทรายไง
อือหือ
อุ้ยผ่านผ่านวิด
ของมหนึ่งของ
เอามา
ของตูนมหนึ่ง
อุ้ยเปิด
ไม่ได้ส่งอะไรทำเวลาราชการกันเลยนะ
เฮ้ยลงดิโซนิก ไม่ถนัดเลยเมื่อกี้แพ้แน่เลย
เหมือนมีเลย
ก็แหละ
มันเป็นข้อความใหม่ไม่ได้กล่าวถึงพ่อซะหน่อย
ครูบอกว่าอะไรอ่ะคุณตูน
เอาสามลิง
ของตูนคือแม่ผู้ปกครองเขาถาม
ไม่พอ น้องอีกน้องอีก
ว่าพรุ่งนี้มีสอบไหม
โอ้
พอดีข้อความเขาหาย
ไม่ได้สองไม่ได้
รู้ว่ามีสอบไงแต่ไม่รู้ว่ากี่โมง
อืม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  อืมอืมสวยแล้ว
กลับกันมาหมด ต้องโดนกักตัวหรือเปล่า
สวยแล้วสวยแล้ว no ring no ring no ring
อือฮึ ว่าเดี๋ยวได้เรียนออนไลน์กันอีกกับปีเนี้ยแม่ง
no ring no ring
ไอ้แกมันจะรอดชีวิตวันที่ห้านี้จะได้เปิดเหรอ
no ring no ring
ก็ใช่ดิ
แต่โอมี่มันไม่แรงนะ
เจ็ดที
แต่มันก็มีคนตายนะ
โอ้เฉพาะคนที่เป็นโรคคนปกติมันไม่หนัก
โนลิงแหลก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 
แต่น้องทำให้มีคนตายนะ
ถ้าอยากดู part สองต่อในด่านต่อไว้ก็บอกได้นะ
ระหว่างหนูกับอุบัติเหตุปกติอันตรายเยอะกว่ากันครับพี่
ถ้าชอบก็
ไม่เอาไม่พูด
คอมเมนต์ได้
เอาไม่พูดไม่เอาอย่าบูลลี่น้องสุดเงิน
กูตา